เปิดรูปหน้าจอมือถือคุณปู่ไพรวงษ์หลังร่วมงานไม่นึกว่าคือรูปคนนี้ เห็นแล้วสะดุดตาเปิดรูปหน้าจอมือถือคุณปู่ไพรวงษ์หลังร่วมงานไม่นึกว่าจะเป็นรูปของคนนี้ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกการสวดอภิธรรมศพคุณพ่ออนุสรณ์ซึ่งเป็นคุณพ่อของแอปทักษอรที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งรักษาตัวมาเป็นระยะเวลานาน โดยพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมที่ศาลา ยี่สิบสาม ณ วัดธาตุทอง และจากที่เห็นแขกภายในงานก็มีด้านอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมด้วยคุณปู่ไพรวงษ์เตชะณรงค์และภูผาเตชะณรงค์ที่ได้เดินทางมาร่วมงานด้วยซึ่งงานนี้ทางด้านของคุณปู่ไพรวงษ์เตชะณรงค์โพสต์รูปภาพร่วมกับน้องปีใหม่และแอปทักษอรซึ่งทางด้านของคุณปู่ไพรวงษ์ได้กอดหลานสาวน้องปีใหม่ไม่ห่างพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อาร์ ไอ พี คุณตาอนุสรณ์คุณตาลาปีใหม่ไปสวรรค์แล้ว แต่งานนี้ทางด้านชาวเน็ตสะดุดตารูปหน้าจอมือถือของคุณปู่ไพรวงษ์เตชะณรงค์ซึ่งเป็นรูปของหลานสาวคนโตอย่างน้องปีใหม่ในตอนเด็กนั่นเอง งานนี้ก็คงต้องบอกว่าน้องปีใหม่นั้นเป็นหลานสุดที่รักของคุณปู่ไพรวงษ์นี่เอง